อยู่ข้างบน
เฮ้ยเสียง
นั่นแหละ อยู่ข้างบนพี่ ไรยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เข้ามาครับพี่เข้ามาครับ
เมื่อกี้ข้างล่างมา 4-5 คนนะ เฮ้ยมันขับรถมาวนมาอีกแล้ว
วัยรุ่นดี มั่วสุมเลยตรงนี้
ไว้ใจไม่ได้นะครับตรงเนี้ย เผลอวัยรุ่นวนเวียนกันมา
โอ้โหเมื่อกี้โดนตาผมเกือบบอดดีนะครับไม่เข้าลูกตาโดนขอบ ตาเนี่ย
แสดงว่าไอ้พวกนี้มันเหมือนไม่ยอมนะ ถ้าไม่มีใครมาบุกที่มันนะ สวัสดีเพื่อนพี่ๆนะครับผมสวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่ กราบสวัสดีงามๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเรา
ให้ผมถือเหรอ เดี๋ยวพี่จะถือ
ไม่รู้
มาผมถือ
ฮะ
ให้ไหมพี่ออกหน้ากล้องไหม เดี๋ยวให้พี่เจ๋งถือก็ได้เดี๋ยวผมถือให้ก่อนพี่เจ๋งออกหน้ากล้องมา
จะหล่นไหมเนี่ย เสียวมากเลย
นี่ครับ เข้ามาก่อนนะครับพี่ๆเข้ามาก่อนครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีนะ วันนี้เราประมาทไม่ได้นะครับผมเพราะเมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่าง มันมีพวกวัยรุ่นวนมา 4-5 คนวนไปวนมานะครับ
เหรอ เหรอ
มันเหมือนว่า
ครับพี่ อยู่เนี่ยครับอยู่ด้วยกันนี่ละ ระวังนะพี่มันอยู่ข้างบนเนี่ย
เหมือนมันจะเอาเราให้ตายอะเมื่อกี้วนมา
หลบ หลบก่อนหลบเข้ามานี่ก่อน เป็นไงบ้างพี่ลองดูดิพี่เจ๋ง สวัสดี 1,700 ท่านนะครับ 1,800 ท่านครับ โอเคครับพี่ตอนนี้มันอยู่ข้างบนเดี๋ยวกำลังหาทางขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยพี่มันไม่มีบันไดเลย
กระไดไม่มีเลยพี่
กระไดไม่มีพี่ เนี่ย ข้างบนก็ไม่มีกระได ผมว่าเสียวเสียวโอ้โหสูงมากพี่ ร่วงลงไปนี่โอ้โหพี่ไม่มีระเบียงด้วย สวัสดี 2,400 ท่านครับพี่ หลบหลบหลบพี่มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย
เหมือนมันไม่ยอมแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันอยู่ข้างบน
มันไม่ยอม
มันอยู่ข้างบน ไม่เจอ
หาพุทธกัน
มันซุ่มนะพี่ มันไม่ใช่ไม่ยอมหรอกผมว่ามันป๊อตมากกว่า เนี่ยรู้ว่าเราขึ้นได้มันก็เลยเงียบ
มันน่ะชินได้เปรียบชินสถานที่ของเราด้วย
ส่องไว้ก่อนว่า ยืนอยู่ข้างบนมีเปล่าวะ พี่เนี่ยเห็นไหมพี่เฉียงอยู่ชั้นนี้ครับที่ไฟส่องเนี่ย แต่มันอยู่ข้างบนมันมีกระไดไงพี่ มีกระไดของมันไงเพราะว่าเมื่อก่อน
กระไดส่วนตัว
พี่เจ๋งเคยมาแล้วเจอบันไดนะครับ กระไดของมัน ขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง
ไอ้กระไดด้วยมัน
ใช่ สวัสดี 3,200 ท่านครับ เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปหาทางขึ้นเดี๋ยวกูดูตรงนี้ก่อนดิ
เอ้าพี่หม่อมขึ้นดิ
เนี่ยเสียงกระแทกปูนข้างบน
ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นไปหาให้พี่หม่อมขึ้นไปหา พี่หม่อมปีน
มึงดูสภาพพี่หม่อมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้พี่หม่อมปีน
วันนี้ต้อง จับตัวมันให้ได้
เอาครับ
วันนี้แขนฝังหุ่น
เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง ไปโอ้ยพี่ระวัง
เกือบไปแล้วมึง
โอ้ยเกือบไปแล้วนะพี่
เกือบไปแล้วไอ้
โอ้ล่วงไปแย่เลย เอาปีน
เนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ยเหรอ
เออ ตัวสั้นด้วยมึงเฮ้ยโอ้ยโทษทีพี่
โอเค ไปครับ เดี๋ยวเจอวันนี้แขนฝังหุ่นเดี๋ยว
เฮ้ย
ขึ้นไปช่วยลูกพี่ก่อน
เขาไปขึ้นไปช่วยพี่เจ๋งนะครับ
ลูกพี่อยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยว
สภาพมันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย สวัสดี 3,500 ท่านครับผม
ขอบคุณพี่เป็นกำลังใจนะครับผม
เฮ้ยพี่โอ้โหกูก็เสียวพี่
ผมขึ้นตรงนี้เหรอหนู
เดี๋ยวต้องคุยกันก่อน
มัน
จับมือ ถ้าเกิดเป็นอะไรมาญาติพี่น้องพี่ ไม่เอาเรื่องผมนะ
ปาตะโกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต้องบอกก่อนนะ
โอเค
ผมไม่ได้ยุพี่ขึ้นนะ
หมากี่คนหารมาให้หมดนะครับ
เฮ้ยพี่ มันสูงมันจะขึ้นได้เปล่าวะเนี่ยเชือกให้พี่บอกไว้ก่อนเชือกไม่แข็งแรง
ไม่ เชื่อมันนะครับ
พี่ต้องเกาะขอบแล้วก็ขึ้นไป เชือกไม่แข็งแรงพี่ ห้ามเหยียบตรงนี้นะ
มันช่วยอะไรได้ไหม
ห้ามเหยียบตรงนี้ พี่ ไปเฮ้ยโอ้พี่ระวังเลยลงถอยก่อนถอยก่อน มันปามาพี่เอ้ย คว้ามาจากข้างบนพี่
เฮ้ยมันเอาจริงเลยเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวรอพี่ก่อน
โอ้ไฟฉายก็เป็นไรวะ ต้อง
เดี๋ยว
พี่มึงระวัง หลบในปูนมาก่อน
เดี๋ยวพี่หมอ
พี่มันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนู่น อยู่ชั้นบนเฮ้ยนั่นเห็นขาอยู่พี่บนหัวพี่อะ
วิ่งล็อกเลยวิ่งล็อกเลย
โอ้กูเสียว
ระวังกระเบื้องนี่นะ
ข้างบนเมื่อกี้เห็นขาพี่อยู่พี่ เดี๋ยวให้พี่เจ๋งเคลียร์แป๊บนึงพี่มอมระวังหัว
ผมว่าข้างบนน่ะ
ให้พี่เจ๋งเคลียร์ข้างบนแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยขี้แม่งเต็มเลยสัตว์
มัน
ฮะ
มีสองคนแน่เลย
ไฟฉายผมก็ แป๊บนึงครับพี่
โหขี้แม่งเต็มเลยโอ้โห เนี่ย
มันสูงเนี่ยครับพี่ เนี่ยมันต้องปีนเกาะขึ้นไป
วันนี้ต้องจับตัวให้ได้ครับต้องจับตัวให้ได้
พี่ถ้าพลาดมานี่
มึงเชื่อไหมล่ะ
แค้นอยู่วันนี้แค้นอยู่
ถ้ากูเอากล้องขึ้นมาเนี่ยทุกคนเขาจะรู้เลยว่ามันใช้ชีวิตอยู่ข้างบน ขี้แม่งเต็มเลย
สวัสดี 3,900 ท่านครับพี่นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หม่อม
เฮ้ยถ้ามึงไม่ยอม
แล้วก็ผมด้วยครับ
มึงก็อยู่มึงจะเอายังไง
พี่เจ๋ง
ฮะวันนั้นมึงก็ส่งบันไดลงมาให้กูเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยพี่เจ๋งโอ้ยเฮ้ยปลามาว่ะ มันปลามาพี่ ระวังพี่เจ๋ง ไฟฉายกูมันเป็นไรวะเนี่ยพี่ ครับสวัสดีครับให้เฮียดึงมือขึ้น โอเค
ขึ้นไปช่วยพี่มัน
แต่มันขึ้นมันก็เวลาลงก็ลงยากครับ
มันต้องมีกระไดอยู่แล้วมันต้องสไลด์ขึ้นไปตอนมันขึ้น ต้องหากระไดมันให้เจอก่อน
มาเป็นกำลังใจต่อค่ะครับ โอ้ย
มันแสดงว่ามันดึงไปเก็บ
ใช่มันมีกระไดเหมือนไม้ไผ่มันขึ้นแล้วมันสไลด์ขึ้นไป
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจ๋งเดินผ่านแบบนั้นเหรอ เสียวนะ
ดึงไปเก็บเลยเนี่ย แล้วแม่งก็ซุ่มดีมาก
เอาอะ แคปหน้าจอให้พี่หม่อมด้วยครับพี่หม่อมอยากให้แคปหน้าจอนะครับผม อ่ะพี่เอา แคปหน้าจอให้พี่หม่อมด้วยนะ เอา
เฮ้ย
3,900 ท่านครับ
เอาอยู่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้เห็นดึงโทรศัพท์ผมมาแล้วก็แกแคปหน้าจอ ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาแคปไปส่งให้นะ เอาพี่เจ๋งเป็นไงบ้างพี่
มา
มันมีบันไดขึ้นไหมพี่ มันไม่มีบันไดขึ้น
แสดงว่าเหมือนมันเตรียมไว้เลยว่ามันเอากระไดออกเลยผมมันรู้ว่าเราจะขึ้นมา
สวัสดี 4,000 ท่านนะพี่นะ ปิดไฟเหรอ
ปิดไฟแป๊บนึง
ปิดไฟแป๊บนึงพี่ปิดไฟแป๊บนึง เดี๋ยวดูเงาก่อนนะพี่
ปิดไฟ กูจะดูมันดิ
พี่ถ้าเราไม่เอามันมันต้องเอาเราตายแน่เลย ต้องจับมันให้ได้ก่อน
เป็นไงบ้างพี่ส่งเสียงด้วย
เฮ้ยเห็นขาววิ่งเดี๋ยวนู่น
นี่นะ อยู่นู่นเปล่าวะ
โอ้โห วิ่งแอบไปนู้นครับ ผมบอกแล้วมันไม่ได้มีคนเดียว
เฮ้ยพี่หม่อม ระวังล่วงนะ
มันไม่ได้มีคนเดียวมันมีสองคน
ระวังล่วงนะ
มันมีสองคน
สวัสดี 4,000 ท่านครับ
เฮ้ย
พี่ๆครับ มาครับ
มาดู
ไป
วิ่งไปนั่ง
เดินดูก่อน
วิ่งบนหลังนู่นเลยเนี่ยเห็นขาอยู่
ไป เฮ้ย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 ไป นู่นพี่หม่อมปลาอะไร ปลาอะไร เฮ้ย เดี๋ยว ไป ทางนู้นวิ่งนู่นปลาเลยอยู่ข้างบนนู่น ปลาดิ เฮ้ย
นั่นโดนหัว
ปลาข้างบนนี่มันปลาขึ้นข้างบนนี่ปลาโดนพี่เจ๋งนะ
มันวิ่งไปทางหลังที่นั่น
เฮ้ย บนนู่นพี่ชั้นบนนู่น
เฮ้ย
โอ้โห พี่ครับ ปาเลยพี่ พี่ครับมันเดินวนเวียนอยู่ข้างบน เหมือนว่ามันซุ่มอยู่ครับพี่ เนี่ยแต่เราไม่มีบันไดขึ้น
เฮ้ย มึงออกมาดิวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วอม พี่เดินผ่านนี่เลยเหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวออกมาที่เลย
โอ้โหสุดยอดว่ะ
มึงออกมามึงออกมาเคลียร์เลย
ไฟกูเป็นไรวะเนี่ย
ไฟที่เสีย
ไฟพี่มีไหม
มี
ขอยืมไฟฉายหน่อย ไฟผมไม่มี อ๋อ
มาปิดอะไรไปอันนี้เก็บก่อน
เอาอันนี้ไปเออนี่สว่างหน่อย ไฟผมถ่านมันหมด
ไปปิดไฟ
สวัสดี4,020 30ท่านครับปิดไฟแป๊บนึงครับพี่
เดี๋ยว
มันอยู่ข้างบน
พี่มันวิ่งวนวิ่งวนกันฝรั่งวิ่งกันนะ แต่เราหาที่ขึ้นไม่ได้
พี่เจ๋งเป็นไงบ้าง พี่เจ๋งกำลัง หาทางขึ้นอยู่ครับพี่ ถ้าขึ้นได้กระทืบมาครับ
ไม่รอดแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวดู แป๊บ
มึงออกมา
เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้
เสียงมากพูด
โอ้ยข้ามตัวไปเลยพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่มอมนี่ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้
เฮ้ยมันตีย้อนกลับมา
ไป
อยู่เฉยอยู่เฉย
เออโอเค ฝั่งนู้นพี่
มันตีย้อนมันจอดตีมาแล้ว
มันอยู่ข้างบน
อยู่เฉย
โอเค
มึงจะเลิกเล่นยัง มันนั้นมึงก็ส่งบันไดมา กูขึ้นตรงห้องนี้มันต้องมีของอยู่
ชั้นบนมันวิ่งขึ้นไปชั้นบนอีกแล้ว ชั้นบนวิ่งขึ้นไป นั่นไงเชือกอะไรที่มันใช้ปีนขึ้นไป
ผมว่ามันมีบันไดอยู่พี่
มันอาจจะสไลด์ไปเก็บชั้นบนเลย มันเอากระไดสไลด์ขึ้นไปเก็บด้านบนเลยอะ
ไม่มันมีบันได
มันมีบันไดขึ้นไปอีกทีเราไม่มีบันไดอะพี่ บันไดเวลามันขึ้นเสร็จแล้วมันก็ดึงขึ้นไปครับพี่
เนี่ย
นั่นนะ
มันอยู่ตรงนี้แหละ แต่แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอามึงออกมาดิกูให้ตังค์มึงเดินออกมาดิมา
มามึงออกมาเลย
เออกูไม่รบกวนเลย
มึงออกมาคุยกับพี่กูดีๆเลย
เนี่ยมึงเดินออกมาเนี่ยมา กูจะให้เงิน
เอาออกมาเลยลูกพี่กูใจดีอยู่
มันเล่นจนเจ็บตัวกันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มึงอยู่ทำไมข้างบนบันไดอยู่ไหนมึงส่งบันไดลงมานี่มา
ตากูเกือบบอดเมื่อกี้
กูไม่ทำอะไร เอาทีนี้เงียบเป็นเป่าสากไอ้เหี้ย เนี่ยมันอยู่ในมุมเนี่ย
อืม
มันรู้ว่าเราหาทางขึ้นมันจะต้องไม่มีทางไปอยู่แล้ว
มัน เฮ้ยแม่งเพราะวันนั้นกูมากูเจออย่างนี้มันเอาบันไดขึ้นไปข้างบน ถ้ามึงไม่อะไรมึงอย่าขว้าง มันกูจะหาวิธีขึ้นให้ได้ เพราะปกติครั้งนั้นกูไม่ได้ถ่ายเพจไหนต่อไง แต่ครั้งนี้กูถ่ายของพี่หม่อมต่อถ้าเกิดมึงยังไม่หยุดขว้างกูขึ้นไปแน่ๆกูหาวิธีได้ แต่ตอนนี้กูจะหาทางลงไงเนี่ย กูจะหาวิธีลงไงเนี่ย
เอาลงไงอะทีนี้
วันนั้นกับวันนี้แม่งคนละวันเลยไอ้เหี้ย
อันตรายพี่
ต้องลงทางเก่าไหม
เอารับกล้องให้ผมหน่อย
เดี๋ยวสายไฟไว้เดี๋ยวเผื่อมันเข้ามาหลัง
เดี๋ยว เฮ้ย พี่เดินดีๆนะผมเสียวเสียว พี่มอม รับกล้องของพี่เจ๋งหน่อย
รับกล้องเลย จับไว้ด้วย
แป๊บนึงเฮ้ยพี่
เฮ้ยตัดขาไม่ต้อง
เฮ้ยอย่าดิ
โอ้ตกใจ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอามาถึงแล้วลงเลย
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะพลาดเพราะพี่ดึงขาผมเนี่ย เดี๋ยวโอเคขอบคุณมากพี่บอม
ดูดิ
โอ้ยแสบตามา
โอ้โหไฟ
ไม่มันยืนอยู่ในห้องอยู่มุม แต่ทีเนี้ย
จะเอาจริงไม่ เอาไฟฉายตรงนี้เลย
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปล้างหน้า
ทำไมไฟของพี่ไฟแรงจัง
ฮะ
ผ่านก้อนละ500ผ่าน
โอ้โห มันขึ้นได้พี่ถ้ามันคว้างอีกทีผมจะหาวิธีขึ้นเพราะปกติผมไม่ ได้ไลฟ์ต่อไง
แต่อย่างที่ลูกพี่บอกมันใช้กระไดไม้ไผ่มันสไลด์ขึ้นไปเก็บเลย
มันมีบันได
ใช่
แต่เพราะว่าปกติผมให้พี่หม่อมแกขึ้นไลฟ์เนี่ยเพราะว่าผมจบเวลาของผมแล้วเพื่อมาไลฟ์รับผมลงด้วยค่อยๆเดิน แต่ถ้ามึงคว้างอีกทีอ่ะกูจะหาวิธีขึ้นแน่ๆกูอยู่กับมึงได้อีกชั่วโมง2 ชั่วโมงแน่
นี่เราบี้มันสุดทางมันเลย
มันก็สุดแล้วนะ เพราะมันนั้นไม่ได้ขึ้นไปแม่งมันไม่ทำงานมันไม่เต็มที่
ไฟฉายตรงไหนมอง
ถ้ามึงคว้างอีกทีกูจะหาวิธีขึ้นให้ได้จริงๆอะ อะไร
ข้างล่างเข้ามาหรือเปล่า
ไป
ข้างล่างเข้าแล้ว
ไป ยังไงกูต้องหาวิธีขึ้นให้ได้มึงยังขึ้นได้เลยเหี้ย ไอ้บูแม่งก็เจ็บกูก็เจ็บหน้าแข้งแต่เพจแรกได้เหี้ยคว้างใส่โดนนะ
ไม่ได้เจ็บธรรมดาพี่ตาเกือบบอด
เฮ้ย พี่เสียง
เสียงข้างบน
เห็นเศษแก้ว
เศษแก้วกระเด็นใส่ตาด้วย
เห็นเศษแก้วเนี่ยตาผมมองอย่างเงี้ยลอยมาอย่างนี้เลยดีหลับตาทันก็เลยโดนเปลือกตาเนี่ย
ผมว่ามันไม่ได้บ้า มันไม่ใช่คนบ้า 100% เนี่ยขี้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยมุมนี้เนี่ยมุมนี้เนี่ยขี้เต็มเลย
เหรอ
มันแกล้งบ้า ไป แล้วกางเกงในนี่ไงพี่กางเกงในเด็กเต็มเลย เราก็แกล้งบ้าใส่มันเหมือนกันพี่ ถอยถอย ถอย ไปเดินไปเดินไป สวัสดีครับ 3,900 กว่าคนนะพี่นะ มันออกแนวโรคจิต จริงๆเพราะกางเกงในเด็กเนี่ยยังไงก็โรคจิต เฮ้ย เดี๋ยวน้องหมา พี่มอม เดี๋ยวผมจะต้องออกไปซื้อว่ะ เดี๋ยวเราผมลูก4 ตัว 1 2 3โอ้ยุงเต็มเลย แต่ยังไงมันก็หนีไม่พ้นมันก็โดนยุงกัดอยู่ดีเด้อ
ลูกเพียบเลย
ยังไงมันเป็นวิถีของสัตว์เนาะมันก็ต้องโดนยุงกัดอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะต้องออกไปซื้ออาหารเม็ดมาให้แม่หมาเนี่ยเทใส่กระบะนี่แหละแล้วก็ซื้อน้ำมาสัก5 ลิตรอะไรก็ได้เทน้ำสะอาดเทใส่ถังไว้ แต่ทีเนี้ยระแวงไอ้เฮี้ยนี่ด้วย เพราะว่าแม่จะได้กินอาหารและจะได้ผลิตน้ำนมให้ลูกได้ เนาะ น่าสงสารพี่และน่ารักนะเลยดูดิ
น่ารักมาก
ดูลายดิเห็นไหม นี่
ผมว่านี่ถ้ามันบ้าขึ้นมามันจะจับยากนะ
กลัวอย่างนั้นแหละ โอ้ยนี่สวยนะเนี่ย เอาใครอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาเพจพี่หม่อมนะ <laughs> พี่หม่อมอยู่ใกล้สุด ผมอยู่กรุงเทพ ใครอยากเลี้ยงก็ทักมาหาเพจพี่หม่อมแล้วกันแต่มารับเองนะครับไม่ได้ไปส่งนะพี่นะ ใครอยู่แถวไหนนะสมุทรสาครสมุทรสงครามเนาะพี่เนาะ
แต่สวยมากเลยนะบอกเลยสีนินเป็นสีนินสวยมากสีมากเลย
สวยสวยไป เนี่ยแต่ว่าปัญหาเนี่ยเสียวแต่เหี้ยเดี๋ยวจะต้องหาไอ้ถังนั้น
เนี่ย
เนี่ย
เลือด
เลือดไอ้บูม
เลือดผมอะเมื่อกี้
เนี่ยได้เลือดเลยเนี่ย ไปเดินออกไปจากตรงนี้ก่อน ถ้ามึงยังมีความเป็นคนหรือฟังกูรู้เรื่องเดี๋ยวกูจะให้อาหารหมา อย่าแม้แต่แกล้งหรืออะไรเลย นั้นมึงจะยิ่งกว่าหมาอีก นี่เดี๋ยวถังไหนที่มันใส่น้ำได้เราต้องหาวิธีอุด
ไม่ต้องหมวกกันน็อกนะ
ฮะ ไปเดินออกไปกัน เสียวหัว ใครอยากได้ต้องมาเอาเองนะครับแต่ทักแชทถามพี่หม่อมผมครับเพราะพี่หม่อมเขาอยู่ในเขตนี้ สมุทรสาครสมุทรสงคราม อะไรเนี่ยบางบอนเนี่ยสามารถขับรถมาเอาได้ มหาชัยเนี่ยขับรถมาเอาได้ พี่นะหรือใครจะมาไกลกว่านั้นถ้าขับมาได้ก็ขับมาเอาครับทักมาแชทเพจพี่หม่อมเลยครับผม แม่หมาผมเห็นนะผมครับตัวสีขาว มันยังไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าเราถ่ายรายการเสียงดังกันด้วย อ่ะ พี่หม่อม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนเขา ฝากกดติดตามเพจ ระทวยผีด้วยนะครับชื่อซะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่ๆทุกท่านที่เข้ามานะครับผมฝากกดติดตามเพจละทวยผีด้วยนะพี่นะแล้วขอบคุณเสี่ยเจ๋งแล้วก็
อ๋อจำชื่อไม่ได้ทั้งนั้น
อ้าว
สี่บูมด้วยนะครับผม
เสี่ยบูม
ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับพี่นะ
อ้อมน้อยก็มาเอาได้ครับผมครับ
ใครอยากได้ก็ทักมานะพี่นะเดี๋ยวไกลๆเดี๋ยวขับรถมารับนะครับผม
ทักแชทเพจพี่หม่อมมานะพี่นะ
กลัวคืนนี้มันจะไม่เหลือพี่ ใช่ไหม
กลัวมันไม่เหลือ
กลัวไม่เหลือกำลังน่ารักเลย
เดี๋ยวเราต้องมาซื้ออาหารให้มันก่อน
เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออาหารกับน้ำมาเทไว้ให้น้ำสะอาดก่อนอย่างน้อยให้แม่มันผลิตน้ำนมให้ลูกได้
เดี๋ยวเผื่อพวกนั้นมันโมโหไงมันเอาไปหมดเลย
โอเคนะครับพี่ๆเพื่อน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามันปลอดภัยไงเดี๋ยวอาจจะไลฟ์หรือไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะพี่นะ โอเคผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบพระคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ